ไปหาอาบน้ำก่อนเด้อ เออ ไปอาบโลด ข้อยสิไปอาบนำก้นดอก ข้อยบ่ทันได้ไปอาบอยู่ ข้อยก็ว่าสิไปอาบคือกัน ข้อยยังบ่ทันอาบอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณโปเต้มาเป็นกำลังแรงใจให้ มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ สิได้มีเงินเลี้ยงผู้สาว <laughs> ขอบคุณหลายๆ <laughs> นอนหลับฝันดีเด้อ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ มันสิลงหรือสิขึ้นเนาะ พ่อใหญ่อันนี้เนาะ นายข้อยไปออกกำลังกายมาแล้ว นายข้อยไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายมาแล้ว โอ้ย มาเอิ้นข้อยหนีอีกแล้ว ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <laughs> อวยพรให้หัวเราะกากๆ เด้อเนาะ อวยพรให้ละหัวเราะกากๆ โอ้ เพิ่นมีแบงค์รุ่นนี้อยู่ตัวนี้ แบงค์เก่าสวยงามค่ะ โอ้ย กูเกิลนี่มันแปลไปทั่วแฮงเนาะ เว้าก็แปลไปทั่วทีปทั่วแดน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่บังออน เฮ็ดไฮไลท์จักหน่อยก่อนพี่น้อง ทำไฮไลท์จักหน่อยก่อน เอาหยังมาดังเหี่ยวๆ จักเอาหูฟังไปไว้ทางใด ข้อยก็ลืมแฮง จักข้อยเก็บเอาหูฟังข้อยไปไว้ทางใด ข้อยหาก็บ่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ย จักเอาไปไว้ทางใด มันขี้ลืมแฮงแท้เนาะ เอาหูฟังไปไว้ทางใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสายหูฟังไปไว้ทางใดเนาะ ข้อยลืมแฮง ม้วนๆ จักเอาไปไว้ทางใดบัดนี้ ไว้อันเก็บไปเก็บมาไว้จนลืม เอาไปไว้ไสบุ โอ้ย มันไปมิกเข้ามาถึงคือเสียงจั่งซี้เนาะ โอ้ ไปมิกเข้ามาตอนนี้ โอ้ยเนาะ โชว์หน้าอกของคุณมาเนาะ <laughs> มาสั่งว่าแท้พี่น้องเอ้ย สั่งว่าแท้ อันจะมาสิมาโชว์หน้าอกหน้าเอกให้ผู้ข้าเฒ่าบ่แฮงแล้วมาหานั่นเด้ มาทั้งเทื่อมาจั่งสิให้โชว์หน้าอกหน้าใจแท้
ราคาสูงถึง 2,000 ถึง
มาให้โชว์หน้าอกหน้าใจแท้ ผู้ใดล่ะนั่น เขาเจ้าอันถูกระงับข้อความแล้ว เห็นบ่ เพิ่นตรวจสอบแล้ว พี่ยูเพิ่น